กินแล้วเห็นมึงอ่ะมึงนั่งอยู่มันบอกกิน
เสียงมันเป็นอย่างเงี้ย คือเราไม่ชอบเสียงตัวเองตอนเพราะร้องเพลงไม่ค่อยได้
ไอ้เหี้ยแม่งแดกข้าวสุดยอดอ่ะจากที่มึงไม่กินข้าวเลยนะ
ใจว่า โอ้ยเสียงแม่ทะลุเลยอะ
อ่า เริ่มไลฟ์สดแล้ว
อ่ะเงียบ
อย่างชอบ
กูจะไลฟ์สด
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะขอเชิญชวนทุกคนมางานสงกรานต์ที่ The Mall Lifestore บางกะปินะครับ ในวันที่ 11 12 13 และ 14 15 นะครับ พบกับคอนเสิร์ตมหกรรมคอนเสิร์ตสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่นะครับ จัดตรงโซน
เสียงตัวเองนะ สงสารกูบ้างเถอะ
ชั้น G The Mall Lifestore บางกะปินะครับก็ภายในงานก็จะพบกับกิจกรรมมากมายนะครับ
เสียงมันเป็น
ใครที่บ้านอยู่แถวบางกะปิเนาะก็สามารถมาร่วมเทศกาลสงกรานต์ที่ The Mall บางกะปิกันได้ครับ
วันนึง เนี่ยทำอีกแป๊บนึง
พบกับคอนเสิร์ตสงกรานต์นะครับ มหกรรมสงกรานต์คอนเสิร์ตสงกรานต์
หนึ่งสองสาม
อันนี้เป็นคอนเสิร์ตสงกรานต์ครอบครัวนะครับ สามารถ
ดูแมวกู
ทุกท่านที่อยากจะร่วมสงกรานต์คอนเสิร์ตนะก็สามารถร่วมได้นะครับ เป็นคอนเสิร์ตสงกรานต์ครอบครัวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวันที่ที่จะมีคอนเสิร์ตก็คือวันที่ 11 11 นี่11นะครับ แล้วก็วันที่ 10 12 12 เวลา
อืมตอแหลมาก ตอแหลมาก
12 จะมีคอนเสิร์ตเวลา6โมงนะ เวลา4โมงครึ่งนะครับ4 โมง
อืมอ่อนช้อยตอแหล
จะมีเวลา4โมงนะครับคอนเสิร์ตจะเริ่ม4โมงนะครับนะ
ขำไม่เชย
แล้ววันที่ 11 คอนเสิร์ตจะเริ่ม5โมง วันที่ 13 เมษาคอนเสิร์ตเริ่ม 4 โมงนะครับ
เหมือนกระเทยขนาดนั้นนะ กระเทยไม่มีใจ
นี่เริ่มกับเวลานี่ 10 วันที่
กูชอบเสียงเหมือนกระเทย
12 เมษาเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็วันที่ 15 เมษาเราก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับเริ่มเวลา 6 4 โมง
กูแล้ว กูยังบอกว่าเสียงเหมือนกระเทย
เริ่มเวลา 4 โมงนะครับ คอนเสิร์ตสงกรานต์
หาอะไรวะ
ฉลองกันจัดเต็มนะครับ ภายใน 4 วันนี้ก็คือ 11 12 13 14 15 นะครับ จัดเต็มความมันแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมงานสงกรานต์ที่ The Mall Lifestore บางกะปินะครับ ก็ ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ ใครที่ ชื่นชอบในเทศกาลสงกรานต์ก็สามารถมาร่วม งานเฉลิมฉลองคอนเสิร์ตสงกรานต์ สงกรานต์ปาร์ตี้ New Music Festival 2025 นะครับ ที่ลานชั้น G The Mall Lifestore บางกะปินะครับ ก็ ภายในงานก็จะพบกับ นี่นะครับ ภายในงานจะพบกับกิจกรรมมากมายเลยอย่างเช่น วันที่ 10 นะครับ ก็จะมีกิจกรรมสร้างสีสันในวันสงกรานต์นะครับสาดความมัน ทั้งครอบครัวนะครับ นะแล้ววันที่ 13 จะมีแห่กลองยาวด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ดูแห่กลองยาวเราจะดูคอนเสิร์ตนะครับนะ แล้วก็เราจะดูคอนเสิร์ตไปถึงยาวไปถึงวันที่ 15 เมษายนเลยนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองสงกรานต์ ในปี 2025 นะครับ ในปีนี้นะครับ ก็ จัดเต็มอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับงานของงานสงกรานต์ Music Festival 2025 ที่ The Mall Lifestore บางกะปินะครับ ใครที่ ใครที่มีบ้านพักอยู่ตรง แฮปปี้แลนด์หรือว่าเดอะมอลล์บางกะปิก็สามารถมาร่วมงานนี้ได้ครับ งานนี้เราไม่จำกัดอายุนะครับ เข้าได้ทุกเพศทุกวัยเป็นคอนเสิร์ตครอบครัวนะครับ งานนี้ไม่มีสิ่งเสพติดนะครับ งานนี้เข้าได้ทุกเพศทุกวัยหรือว่าเด็กๆน้องๆหนูๆก็เข้าได้นะครับ งานสงกรานต์ 2025 นะครับ เป็นสงกรานต์ Music
หนูบอกว่า
Festival 2025 นะครับ ก็ คอนเสิร์ตของเราจะเริ่มภายในวันที่ 11 เมษายน 12 เมษายน 13 เมษายน 14 เมษายน แล้วก็เริ่มถึงวันที่ 15 เมษายนกันเลยครับ จัดเต็มความมัน นะครับ จัดเต็มความมันฉลองสงกรานต์ยิ่งอย่างยิ่งใหญ่ในปี 2025 นะครับ ก็ ภายในงานก็จะพบกับกิจกรรมมากมายเลยนะครับ อย่างเช่น ประกวดชุดแฟนซีสงกรานต์นะครับ ใครที่อยากสมัครก็สแกน QR Code ของ The Mall Lifestore บางกะปิได้นะครับ ใครที่สนใจสมัคร แล้วก็ ศาสตร์ความมัน ทุกเดือนศาสตร์ความมันเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็วันที่ 20 เมษายนก็ จะมีงานมหกรรมสัตว์นะครับ จะมีสัตว์มาโชว์ที่ The Mall Lifestore บางกะปินะครับ ชั้น 3 แล้วก็ อยาก ไฮไลท์ของเราก็คือคอนเสิร์ตสงกรานต์ Music Festival 2025 นะครับ ที่ทาง The Mall บางกะปิทาง The Mall Group ได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลองวันสงกรานต์ปี 2025 กันนะครับ ก็ ใครที่มีบ้านอยู่แฮปปี้แลนด์หรือว่าบ้านอยู่บางกะปิ หรือใครที่ขายของอยู่ตะวันนาและอยากจะร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็ สามารถเข้าร่วมได้นะครับ เด็กก็เข้าเด็ก 7 ขวบก็ร่วม ได้เหมือนกัน ไม่มีสารเสพติดนะครับ เราไม่ได้จำกัดอายุนะครับ งานนี้เป็นคอนเสิร์ตสงกรานต์ครอบครัวนะครับ ใครที่อยากมาฉลองความมันต้อนรับวันสงกรานต์ก็ อย่าลืมนะครับ มาพบกันวันที่ 11 เมษายน 12 เมษายน 13 เมษายน แล้ว 14 เมษายน แล้วก็ 15 เมษายนนะครับ แล้วก็ จัดเต็มความมันนะครับในวันที่ 11 เมษายนถึง 15 เมษายนนี้ ก็คอนเสิร์ตนี้สามารถเข้าร่วมได้ทุกเพศทุกวัยนะครับนะเป็นงานครอบครัวนะครับ ไม่มีสิ่งเสพติดนะครับ ใครที่จะมาร่วมงานคือ หายความกังวลได้เลยนะครับ ว่างานนี้ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ เป็นคอนเสิร์ตในห้าง
เอาตรงไหน
เพื่อที่เราจะมาฉลองสงกรานต์นะครับ เป็นคอนเสิร์ตในห้างที่จัดขึ้น จัดตรงชั้น G The Mall Lifestore บางกะปินะครับ ใครที่
จริงจังมาก
อยากจะมาฉลองสงกรานต์ในปีนี้ก็มากันได้นะครับ มากันได้ นะครับ ก็ ขอย้ำนะครับ งานนี้ไม่มีสิ่งเสพติดนะครับ ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายนะครับ สามารถเข้าร่วมได้ทุกเพศทุกวัย หรือเด็กอายุ 6 ขวบก็ยังร่วมได้นะครับ งานสงกรานต์ Music Festival 2025 นะก็สามารถมาร่วมได้ที่โซนชั้น G The Mall Lifestore บางกะปินะครับ งานสงกรานต์มหกรรมสงกรานต์ศาสตร์ความสุขอย่างยิ่งใหญ่นะครับในปีนี้
ชวนไปชวนกันไป
นะครับ ก็ใครที่จะมาร่วมสงกรานต์นะครับ มาเฉลิมฉลองก็สามารถมากันได้ครับ คือใครที่จะมาทางรถไฟฟ้านะครับ ก็ลงจากสถานีบางกะปิ แล้วเดินทางออก 3 นะครับ แล้วก็เดินตรงไปข้ามเดอะมอลล์บางกะปิได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะมาร่วมงานนี้ นะครับ งานนี้เราจะจัดถึงวันที่ 16 เมษายนนะครับ ในปี 2025 นะครับ ส่วนคอนเสิร์ตเราจะเริ่มจัดในวันที่ 11 12 13 14 15 ฉลองความมันจัดเต็มนะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 12 13 14 15 นะครับ ฉลองความมันอย่างยิ่งใหญ่ พบกับคอนเสิร์ตมหกรรมคอนเสิร์ตสงกรานต์ที่จัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับภายในปี 2025 นี้ ใครที่อยากจะมาทางแท็กซี่ หรือใครที่อยู่เอื้ออาทรบึงกลุ่มนะครับ ก็สามารถมาร่วมงานนี้ได้เช่นกันนะครับ สามารถนั่งรถสองแถวเอื้ออาทรบึงกลุ่มได้ นะครับ ก็ใครที่จะมาร่วมนะครับ มากันได้นะ เราจัดเต็มฉลองความมันอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ปีนี้ 4 วันนะครับ 12 13 14 15 7แล้วก็11 นะครับ ก็ งานนี้นะครับ ใครที่จะเข้าคอนเสิร์ตสงกรานต์ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ เราไม่จำกัดอายุนะครับเข้าได้นะครับ แต่ถ้าเป็นคอนเสิร์ตสงกรานต์ที่ตะวันนาบางกะปิตะวันนา2เนี่ยเขาจะจำกัดอายุแค่ 20 ปีบริบูรณ์นะครับ ใครที่จะเข้าร่วม คอนเสิร์ตสงกรานต์ที่ตะวันนา หรือใครที่สะดวกเดอะมอลล์บางกะปิก็สามารถร่วมได้นะครับ ร่วมได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบในเทศกาลสงกรานต์ขยับไปปล่อยความสนุกสนานนะครับ วันที่ 11 12 แล้วก็ 13 14 15 นะครับ นี่ มีทั้งหมดนี่คอนเสิร์ตมีทั้งหมดหลายวันมากเลยนะครับ ก็จะมี นักร้องมีดีเจมีคอนเสิร์ตที่มาแสดงให้เราดูนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ เป็นเทศกาลสงกรานต์ที่ happy มากเลยครับ เราจะมาร่วมงานเฉลิมฉลองนี้กันนะครับ วันที่ 13 14 15 16 16 คือก็น่าจะมีกิจกรรม โซน C โซน G นะครับโซน G นะครับ ใครที่อยากจะมาร่วมนะครับ มากันได้นะครับ มากันได้นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หรือใคร ที่ สะดวกนะครับ ใครที่สะดวก เดอะมอลล์บางกะปิก็สามารถร่วมได้ หรือใครที่สะดวกใครที่สะดวกเดอะตะวันนาบางกะปิก็สามารถร่วมโคตรเปียกได้นะครับ ก็คือจะ จำกัดอายุแค่ 20 ปี แต่งานนี้คือไม่จำกัดอายุนะครับ สามารถเข้าได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เป็นคอนเสิร์ตสงกรานต์ครอบครัวนะครับ กิจกรรมอะไรก็ไม่สำคัญหรอกครับ นอกจากคอนเสิร์ตสงกรานต์ที่เราจะไปร่วมกันในวันที่ 10 10 11 12 13 14 15 นะครับ ก็ จัดเต็มความมันอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับฉลองสงกรานต์ในปีนี้นะครับ ก็ นะครับ มาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขกันนะครับ กันมากันเยอะๆนะครับ วันที่10 10นี่ให้เราดูนะครับ วันที่ 11 12 10 10 14 15นะครับ 13 ด้วยนะครับ มาร่วมเฉลิมฉลองกันนะครับ เทศกาลสงกรานต์ ปีนี้ต้องจัดเต็มอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเราเล่นสงกรานต์จนตัวชุ่มไปหมดเลย นะ เล่นจนตัวเปียกจะไข้เลยครับเมื่อ สงกรานต์ปีที่แล้วนะ ที่เราเฉลิมฉลองกันก็คือ ฉลองกันจนไข้เลยครับเมื่อปี 2567 นะ ก็คือโหเล่นแบบโคตรมันเลยนะครับนะสงกรานต์แต่ปีนี้มันกว่าเดิม มันกว่าเดิมนะครับสำหรับงานฉลองสงกรานต์ Music Festival 2568 นะครับ ก็ ฉลองความมันอย่างยิ่งใหญ่นะครับ พบกับศิลปินดีเจมากมายที่เป็นศิลปินชื่อดังที่สุดในโลกเลยครับ ที่ ได้เข้าร่วม ในงานสงกรานต์นี้นะครับ ก็ หรือใครที่นะครับ อยากจะมาทำกิจกรรม แต่ไม่อยากมาดูคอนเสิร์ตก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ เรามีกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลยครับสำหรับสงกรานต์ในปีนี้ อย่างเช่นวันที่ 10 ศาสตร์ความสุข ทั้งครอบครัวนะครับ แล้วก็วันที่ 13 มีขบวนแห่กลองยาวด้วยนะครับนะ แล้วก็จะมีการประกวดชุดแฟนซีสงกรานต์นะครับต้อนรับวันสงกรานต์แล้วจะมีขบวนแห่กลองยาวด้วยนะครับ แต่ว่าวันที่ อย่างที่เราโปรโมทไปนะครับว่า 3 วันนี้ 4 วันเนี้ยเราจะไปดูคอนเสิร์ตนะครับ ไฮไลท์ของเราคือคอนเสิร์ตสงกรานต์นะครับปีนี้ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับ ลุ้นจังเลยนะว่างานนี้จะผลตอบรับดีหรือเปล่า หรือว่าผลจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าสำหรับงานสงกรานต์ในปีนี้นะครับ แต่ว่า เขาจัดทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนข้าวสาร หรือว่าจะเป็น ศาลากลางฉะเชิงเทราหรือว่าจะเป็น ที่ทุกที่อะครับ พวกเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าอะไรพวกนี้เขาก็จัดด้วย แต่ว่าเราสะดวกที่ตะวันนาบางกะปิมากกว่านะครับ ก็ เรามาร่วมฉลองความสุขกันในวันสงกรานต์นะครับ กับคอนเสิร์ตศิลปินดารามากมายเลย อย่างนี้ นี่ครับ ศิลปินมากมายเลยครับ ทั้งวันที่ 13 เนี่ย จะเป็นศิลปินคนนี้มานะครับ แล้ววันที่ 12 จะเป็นศิลปินคนนี้ วันที่ 13 วันที่ 13 จะเป็นคนนี้นะครับ วันที่ 14 วันที่ 14 จะเป็นคนนี้นะครับ วันที่ 14 แล้วก็วันที่ 15 จะเจอศิลปิน มากมายเลยครับ คนนี้ ใคร ที่รู้จักศิลปินคนไหนก็ทักมาบอกกันได้นะครับทักคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปกันได้ ใครที่รู้จักศิลปินคนไหนบ้าง นะครับ ก็ แต่ว่า งานนี้นะครับก็เราไม่จำกัดอายุนะครับเราใครที่ จะเข้าร่วมงานฉลองสงกรานต์นะครับก็สามารถร่วมได้นะครับงานนี้ เป็นงานครอบครัวนะครับเป็นงานสงกรานต์ครอบครัวนะครับใครที่จะเข้าร่วมก็คือร่วมได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ
อุตส่าห์เอาไอ้นี่ไป
หรือใครที่ อยากจะมา เล่นสาดน้ำนะครับก็ขอแนะนำเลยนะครับกับสวนน้ำเดอะมอลล์บางกะปิชั้น3นะครับเป็นสวนน้ำลอยฟ้าขนาดใหญ่นะครับเป็นสวนน้ำที่แบบว่าเราเคยฝันว่าอยากจะเล่นนะแต่เราไม่มีตังค์จะเล่นนะครับ
อืม
นะ เราฝันว่าอยากจะเล่นนะแต่ว่าค่าบัตรแพงมากนะ
อืม
หรือใครที่มีตังค์พร้อมนะครับก็สามารถเล่นสวนน้ำได้เลยนะสำหรับ นี่นะครับเล่นสวนน้ำได้นะครับ แต่ไฮไลท์ของเราอยู่ที่คอนเสิร์ตนะครับวันที่ 1วันที่11 10วันที่12ก็คือมีคอนเสิร์ตนะครับเรามีทั้งหมด จัดเต็มเลยนะครับนะ จัดเต็มกันเลยนะครับนะจัดเต็มเลยนะสำหรับคอนเสิร์ตสงกรานต์นะครับก็ใครที่จะมาเล่นน้ำสงกรานต์คลายร้อนที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับก็ขอแนะนำเลยชั้น3สวนน้ำลอยฟ้าที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับนะ ก็ งานสงกรานต์ปีนี้ก็เราขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับขอให้ทุกคนมาดูคอนเสิร์ตสงกรานต์ที่เดอะมอลล์บางกะปิกันอย่างมีความสุขนะครับทุกคน นะครับเรามีศิลปินมากมายเลยนะครับอย่างเช่น เราจำไม่ได้ว่าศิลปินคือใครบ้างนะแต่ว่า เราจำแค่ลำไยได้แค่คนเดียว นอกนั้นจำไม่ได้เลยนะครับนะศิลปินเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ ก็สาดความสุขกันได้นะครับวันที่ ทั้ง14 11วันที่ 11 12 13 15นะครับก็สามารถมาร่วมสาดความสุขกับคอนเสิร์ตสุดมัน
พรุ่งนี้เค้กหนูมา
ฉลองสงกรานต์กันได้นะครับ
เคสหนา
นะครับก็คิดก็ ใครที่บ้านสะดวกตรงแฮปปี้แลนด์หรือเดอะมอลล์บางกะปินะครับก็สามารถเข้าร่วมได้ นะครับ แต่ศิลปินคือมีเยอะไปหมดเลยครับมีทั้งเนี่ยที่เข้าร่วมกันมีเยอะมากนะครับ อย่างเช่นวันนี้คอนเสิร์ตสงกรานต์ตะวันนานะตะวันนา2ก็มีหนุ่มกะลา มีลำไยมานะครับวันนี้ วันแรกเลย นะครับหนุ่มกะลามาแล้วก็วันนี้ลำไยไหทองคำมาด้วย สำหรับใครที่สะดวกสงกรานต์ตะวันนา2ก็ไปกันได้นะครับตอนนี้ก็ยังมีงานอยู่ นะ มีงานอยู่นะครับ แต่ว่างานนี้จำกัดอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับ ใคร ที่จะเข้าคอนเสิร์ตสงกรานต์ที่ตะวันนา2ก็สามารถ ต้องพกบัตรประชาชน ต้องมีซองกันน้ำ นะครับ ต้องมีบัตรประชาชน แล้วต้องมีเอกสารยืนยันว่าเราอายุ 20 ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะตรวจบัตรประชาชนด้วยนะ พูดถึงนะ มันผิดกฎหมายนะอยู่แล้วนะ คอนเสิร์ตสงกรานต์ ที่มีที่ขายเบียร์พวกเนี้ยผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ต้อง ตรวจบัตรประชาชนนะ ใครที่อายุยังไม่ถึงก็สามารถเข้าได้ปีหน้าเลยครับสำหรับใครที่อายุ 20 ในปีหน้าก็เข้าได้นะ อย่างเราเนี่ยเข้าได้แล้วนะปีหน้า 20 ปีบริบูรณ์
กลางไงเนี่ยแม็กเมิกอยู่ทั่วเลยเนี่ย
นะครับ
เอาเท่าไหร่เอาถูก
แล้วก็ เราขอเชิญชวนทุกคนนะครับ ขอเชิญชวน ทุกคนที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ มาร่วมงานฉลองสงกรานต์ Party Music Festival 2025 ที่ The Mall Lifestore บางกะปินะครับ แล้วก็ งานนี้นะครับงานนี้ก็คือทาง The Mall บางกะปิเนี่ยจะจัดเป็นธีมสงกรานต์นะ เป็นธีม summer นะ เป็นธีม summer รับหน้าร้อนเป็นลูกบอลสีๆเหมือนชายหาดอ่ะ พ่อเคยเห็นลูกบอลสีๆตรงที่มันเป็นชายหาดปะ อันนั้นแหละเขาจะตกแต่งเหมือนแบบนั้น แล้วก็
จะได้ดูข่าว
ใครที่อยากจะมาร่วมงานสงกรานต์นะครับ ก็มากันได้นะครับ ที่ The Mall Lifestore บางกะปินะครับ ชั้น G
อืม
นะเป็นสงกรานต์ Music Festival 2025 นะครับ ก็ ปีนี้ต้องมันกว่าเดิมนะครับ มันกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอน เพราะว่า มีคอนเสิร์ตหลายศิลปินมากเลยนะครับ ที่จะมาสร้างความสุข
เออ
ในวันสงกรานต์ให้เรานะครับ เดี๋ยววันที่มีคอนเสิร์ตเราไปกับออมสินแน่ๆแน่นอน นะครับ
อืม
เพราะว่าเรา บอกนัดเพื่อนไว้แล้วว่าจะมาฉลองสงกรานต์ด้วยกันนะครับ เป็นมาดูคอนเสิร์ตด้วยกันนะครับ ก็ใครที่ จะมาสาดความสุขในวันสงกรานต์นะครับ ก็ขอไฮไลท์เลยครับ ขอเป็นไฮไลท์ว่า เรามีคอนเสิร์ตสงกรานต์นะครับ ที่แบบว่าไม่จำกัดอายุเป็นคอนเสิร์ตสงกรานต์ครอบครัวนะครับ ที่สามารถเข้าร่วมได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ สามารถ
ที่ไหน
ผู้ปกครองใครที่จะพาผู้ปกครองมาผู้ปกครองใครที่พาลูกหลานมานะครับ ก็สามารถเข้าร่วมงานนี้ได้เลยครับ
ป๋อ
สำหรับงานมหกรรมสงกรานต์สาดความสุข
ป้าบอกยังไม่เลย
สงกรานต์ Party Music Festival 2025 เป็นคอนเสิร์ต นะครับ
ปวด
พ่อศิลปินมีเยอะไหม
ก็เยอะอยู่
ก็ตื่นเต้นนะว่าจะได้ฉลองความสุขของวันสงกรานต์แล้ว ก็ใครที่จะสะดวกมาที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็มากันได้นะครับ มาสาดความสุข มาเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์พร้อมกับพบกับคอนเสิร์ตสงกรานต์ครอบครัวกันได้นะครับ วันที่เราบอกวันที่ 11 14 13 12 แล้วก็ 15 นะครับ ก็มาร่วมสาดความมัน กันได้นะครับ วันที่เราบอกเมื่อกี้นะ เพราะว่า ใครที่ชอบเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็มาเฉลิมฉลองกันได้นะครับนะ หรือใครที่จะมาซื้อช้อปปิ้งซื้อของในห้างเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับ ก็ สามารถเข้าร่วมงานนี้ได้เช่นกันนะครับ งานสงกรานต์ Music Festival Party 2025 นะครับ นะ หรือใครที่จะมาเต้นเต้นเพลงแดนซ์ในเทศกาลสงกรานต์ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับ ก็จะมีคอนเสิร์ตให้เราชมด้วยนะครับนะ ทั้ง ศิลปินทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เป็นศิลปินที่ เราไม่รู้นะว่าเป็นวงอะไร แต่ว่าเรา ไม่คุ้นหน้าบางคนก็ไม่คุ้นหน้านะครับ แต่ว่าบางคนเราก็รู้จักนะ อย่างเช่นใครนะที่ไม่รู้จักอ่ะ คนแรกที่ไม่รู้จักเลยใคร
ชื่อพี่อะตอม
เดี๋ยวพี่อะตอมก็จะมาสาดความสุขในวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ วันที่10วันที่เท่าไหร่เพราะอะตอมมา
14
14นะครับอะตอมมานะครับ ใครที่ชื่นชอบในผลงานของเพลงผลงานของอะตอมก็สามารถมากันได้นะครับ อะตอมจะมาสาดความสุข กันในวันที่ 14 เมษายนนะครับ เวลา 4 โมงนะครับ แล้วก็วันที่ 13 นะครับ ก็จะ เริ่ม 4 โมงเหมือนกันนะครับ วันที่ 10 12 ก็ 4 โมง แล้วก็วันที่ 10 10 10 15 ก็จะเริ่ม ประมาณ 4 โมงนะครับ วันที่ 11 ก็จะเริ่มประมาณ 5 โมงนะครับสำหรับคอนเสิร์ต มหกรรมคอนเสิร์ตสงกรานต์นะครับ นี่อะตอมคนนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมใครที่รู้จักอะตอมก็สามารถมาฉลองสงกรานต์กันได้นะครับ นี่นะครับอะตอมเนี่ยใครที่ชื่นชอบผลงานเพลงอะตอมเนี่ย ไม่พลาดแน่นอนนะครับ วันที่ 14 เมษายนนะ นี่ครับเราฉลองสงกรานต์ไปยาวๆเลยจนถึงวันที่ 15 เมษายนเลยนะครับ งานนี้
เพราะแอปเปิลมันหมดแล้ว ทำหมดเลยเหรอ
นะครับ
ไม่ได้ถ่าย จะได้เปิด
หรือว่าใครที่จะมาร่วมงานนี้นะก็ มากันได้นะครับ มากันได้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะเข้าไม่ได้นะครับ เข้างานนี้ได้แน่นอน เพราะว่า งานนี้ไม่จำกัดอายุนะครับ เข้าได้เป็นคอนเสิร์ตครอบครัวนะครับ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตสงกรานต์ที่เป็นแนวครอบครัวด้วย นะครับ แต่ถ้าเป็นโคตรเปียกตะวันนาเนี่ยคือเขาต้องตรวจบัตรประชาชนนะครับ เพราะว่ามันมีสุราเมรัยที่อยู่ในคอนเสิร์ตด้วย ก็คือต้องจำกัดอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับ ใครที่จะเข้าคอนเสิร์ตตะวันนา2 นะครับใครที่จะเข้าคอนเสิร์ตตะวันนา2ก็ ต้องพกบัตรประชาชนด้วยหรือซองกันน้ำหรือว่า ห้ามพกของมีคมเข้าไปด้วยนะครับห้ามมีการทะเลาะวิวาทหรือห้ามพกกัญชาสิ่งเสพติดเข้าไปในคอนเสิร์ตนะครับ
อืม
สำหรับคอนเสิร์ตโคตรเปียกตะวันนานะครับก็ ผู้เข้างานต้องมีอายุต่ำกว่าต้องมีอายุ20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับถึงจะเข้างานนี้ได้ ใครที่ต่ำกว่า19หรือเข้าหรือ18เนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าผิดกฎหมายของประเทศไทย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนปลายแมวแล้ว
นะครับ ใครที่
เอาต้นต้นออก
คนที่ต่ำกว่าอายุ20 ปีคือห้ามเข้าร้านเหล้าห้ามเข้าสถานบันเทิงหรือว่าห้ามเข้า แบบว่าเป็นคอนเสิร์ตร้านเหล้านะครับเพราะว่ามันผิดกฎหมายของบ้านเมืองเรานะครับก็
อืมกินข้าวแล้ว
คือถ้าคนอายุต่ำกว่า20 ปีเข้าร้านเหล้าก็คือจะมีโทษนะครับมีโทษจำคุก
อยู่ในระดับตรง
อืม
ด้วยนะครับนะ
อืม
ก็คือต้องจำกัดอายุ20 ปีบริบูรณ์นะครับสำหรับใครที่จะเข้างานนี้งานโคตรเปียกตะวันนา
ในโรงพยาบาล
คุณโน้ตกินข้าวมา
2
กระดอกกระดอก
นะครับแต่งานนี้เข้าได้อย่างแน่นอนเพราะว่าไม่จำกัดอายุเลยนะครับนะงานนี้ไม่จำกัดอายุนะครับเข้าได้เลยนะครับนะ
เออ ก็ไปกันไหนอยู่
หรือใครที่จะชวนลูกหลานมานะครับก็มากันได้นะครับงานสงกรานต์ Music Festival 2025 ในปีนี้นะครับก็คือ จัดเต็มความ มันแน่นอนนะครับเป็น มีจนถึงวันที่15นู่น
อืม
แล้วหนูจะฉลองไหวไหมเพราะว่ามันมีถึงวันที่15เลย ไหวใช่ไหม
คือชาได้ เราแบตหมดแล้วชักออก
ก็ ฝากกันด้วยนะครับสำหรับงานสงกรานต์ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับในวัน ที่11 14 12 แล้วก็15นะครับก็มาสาดความสุขมาชมคอนเสิร์ตสงกรานต์กันนะครับ มาชมคอนเสิร์ตสงกรานต์ครอบครัวกันนะครับมา
หมอโอมันเกิดเลี้ยงอะไรอ่ะ
ฉลอง
แต่งหน้าค่ะพี่
ความมันกันอย่างจัดเต็มนะครับเราฉลอง
ฮะ
แต่งหน้าค่ะ
ทั้งหมด 15เราฉลองถึงวันที่15นะครับใครที่จะมาร่วมงานนี้ก็มากันได้นะครับ
วันเกิด เราเห็นจากคนที่ว่ากระโดดยิงหัว
แต่ว่า งานนี้คือแบบว่าเด็ก10 ขวบก็เข้าได้นะครับไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นครอบครัวนะเป็นงานครอบครัว
อืม
ที่ไหนอะไรบ้าง เจอละค่ะ
หรือใครที่มีลูกมีหลานอยู่ตรงตะวันนาบางกะปิก็สามารถพาลูกเข้างานนี้ได้เช่นกันนะครับงานสงกรานต์
เพื่อนไม่มี
เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับ ทุกท่านก็จะได้พบกับความมันอย่างจัดเต็มนะครับเป็นคอนเสิร์ตมหกรรมสงกรานต์ Music Festival 2025 นะครับก็ ปีนี้ต้องมันกว่าปีที่แล้วนะเพราะปีที่แล้วเราเล่นจนตัวชุ่มไปหมด
เขาซื้อบ้าน ข้างบ้าน
เวลาเขาถามว่ามา
แล้ว
ว่า ใครเราก็งงมาทำอะไรคะ
นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ มาสาดความสุขกันในวันสงกรานต์ปีนี้นะครับ มาพบกับคอนเสิร์ตสงกรานต์ครอบครัว นะครับ ในวันที่ 11 12 13 แล้วก็ 14 15 นะครับ ก็ มาฉลองสงกรานต์กัน ถึง วันสุดท้ายกันได้เลยนะครับ วันที่ 15 เมษายนเป็นวันที่สุดของวันสงกรานต์พอดีนะครับ ก็
โลก
งานนี้ก็ใครที่จะเข้างานนะครับ ก็เข้าได้นะครับ งานนี้ เป็นคอนเสิร์ตสงกรานต์ครอบครัวที่เป็นในห้างนะครับ แต่ว่าไม่อันตรายนะ ไม่มีสิ่งเสพติด ทุกท่านสามารถปลอดภัยได้เลยนะครับ สามารถที่จะเข้าได้นะครับ
ยัง จบยัง
โดยไม่มีความกังวลอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่า
จะดูข่าวแล้ว
งานนี้คนน่าจะเยอะนะครับ เพราะว่า เขามาฉลองสงกรานต์กัน นะครับ งานนี้ก็ขอให้ทุกคนมาร่วมกันเยอะๆนะครับสำหรับงานสงกรานต์ เดอะมอลล์ นะครับ เป็นงานมหกรรมสงกรานต์นะครับ เป็นงานมหกรรมสงกรานต์นะครับ เป็นงานเทศกาลดนตรี Music Festival 2025 แล้วก็เป็นเทศกาลปาร์ตี้วันสงกรานต์ด้วยนะครับ ก็ ฝากกันด้วยนะครับสำหรับงานนี้นะครับ ใครที่จะมาร่วมก็คือมาร่วมได้เลยนะครับ ก็ ขอฝากกันด้วยนะครับ งานสงกรานต์ Music Festival 2025 ที่ The Mall Life Store บางกะปินะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ งานนี้นะครับ ก็ใครที่จะเข้าร่วมก็คือเข้าร่วมได้นะครับ ไม่จำกัดอายุนะครับ เป็นงานครอบครัวนะ ก็คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เปิดดูแมวส้มแมวส้ม
ใช่เขาบอกว่าแมวส้มมันก้าวร้าวไอ้โชคไม่มีนะ
ที่ชอบมันไม่ส้มหรอกขนมมันกึ่งส้มกึ่งขาวอ่ะ
ฮะ
ส้มปลอมบอกไป
ก็ไอ้หลงไอ้ที่นั่นมัน
ส้มไม่ได้มาตรฐาน ส้มเขาเรียกว่าส้มชุบแป้ง
ใส่หัว
ว่า นี่คือ มันคือแมวส้มใช่ไหมคะ